สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตั๊กกี้ channel จ้า ตั๊กกี้ร้านผ้ายืดช่างกิโลสำหรับหน้าเพจ เอ่อ ไปที่ร้านตั๊กกี้ผ้ายืดช่างกิโลนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมอิตาลีเทออกใหม่ๆเลยนี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ขนาดตัดชุดได้นะคะ อันนี้ตัดชุดตัดกางเกงเด็กผู้ใหญ่ได้จะเป็นลายเสือดาว คลิปนี้พาทุกคนมาดูผ้าไหมอิตาลีลายเสือดาวชิ้นใหญ่มากนี่ค่ะ ขนาดทำชุดได้ชุดแบบ กระโปรงอ่ะชุดเซ็ตชุดเสื้อหรือจะเป็นแนวแฟชั่นได้หรือจะเป็นกางเกงก็ได้นะคะ ก็คือทำได้หลายแบบทำได้หลายแบบค่ะ ทำกางเกงใส่เล่นขาสั้นขายาวเนื้อมันจะเด้งๆนิดนึง มันจะพิ้วๆค่ะ จะยืดๆเด้งๆนิดนึงสำหรับคลิปนี้ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการพาดูผ้าลายสวยๆตัวนี้ผ้าออกมาจากโรงงานนะคะ สวยมากนี่ค่ะมาใหม่ มืดนิดนึงนะนะมันมืดนิดนึงค่ะโอเคปรับแสงแล้ว ช่วงเช้าเอ่อทำ ช่วงเช้าเก็บลายโบไปแล้วนะคะ ลายโบลายช้างมาช่วงบ่ายมาเก็บลายช้างเศษนิดหน่อย แล้วก็ไหมอิตาลีนี่ข้างข้างๆนี่จะเป็นกองผ้า นี่ก็ข้างเดี๋ยวให้ดูนี่ตัดกล้องไปนี่ข้างๆนี่เป็นกองผ้าช่างกิโลทุกแบบนะคะใครสนใจเข้าไปที่หน้าเพจ ร้านตักกี้ผ้ายืดช่างกิโลได้เลยนะคะ นี่มาค่ะมาพับผ้า มี มีผ้าสวยๆหลายๆแบบเลยนะคะ ลูกค้าออเดอร์ผ้า มาจ้ะมาดูผ้าสีสวยๆลายสวยๆกัน เป็นเนื้อไหมอิตาลีสวยทั้งนั้นเลยค่ะชิ้นใหญ่ๆ เก็บงานไปแล้วรอบนึงละ อันนี้เหลือไปเอาจากโรงงานมาเหลือลายช้างประมาณถุงหนึ่งค่ะเอามาเก็บงานก่อน เช็คเพื่อที่จะไปส่งให้ลูกค้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งล้าครึ่งขึ้นไปนะคะ หนึ่งล้าครึ่งขึ้นไปนะคะ เนี่ย อันนี้หนึ่งเมตรหนึ่งล้าครึ่งขึ้นไปชั่งกิโลร้อยเจ็ดสิบบาท ชิ้นใหญ่มาก เราได้งานด้วย เราให้ทุกคนดูผ้า ทุกคนทางบ้านที่เขาไม่เคยเห็นผ้าคือแบบอืมสวยอะค่ะ เราได้ทำงานเราก็ได้ให้ลูกค้าดูผ้าด้วย ก็คือแบบนี้สวยๆทั้งนั้นเลย ขอดูตรงนี้ก่อน ก็คือต้องได้สองอย่างทำงานไปด้วย ทำงานไปด้วยทำคลิปไปด้วยควบคู่กันนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ วันนี้อัดคลิปที่สอง วัน สองวันแล้วค่ะ ไม่ได้อัดคลิปเลยไม่มี ก็คือยุ่ง ก็คืองานหลายค่ะเพราะใด งานเยอะไม่ได้ อัดคลิปเลย ซื้อแต่ผ้าเข้าอย่างเดียวนี่ ชิ้นใหญ่มาก อันนี้หน้าหกสิบหนึ่งหนึ่งล้าครึ่งขึ้นไปนะคะ หน้าหกสิบ ตัดชุดได้ ตัดเสื้อเสื้อกล้าม เสื้อคอกระเช้าแบบกางเกงทั่วไปได้ สวมใส่สบายเนี่ย ดูค่ะชิ้น ชิ้นไม่ได้เล็กนะ ใหญ่มากเลยคุ้ม ถูกกว่าขายเป็นเมตรเป็นหลานะคะ นี่ชั่งกิโลเนี่ย ใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจแล้วก็ลงที่อยู่ได้เลยนะ เดี๋ยวจัดส่ง ขอคนพร้อมนะคะ ขอคนพร้อมรับนะ เนี่ยชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยให้กิโลละเจ็ดสิบบาท ถ้าใครสนใจเข้าไปในเอ่อ อะไรอะข้อความข้อความของ ของ YouTube อะเนี่ย แต่ว่าจะคะให้ คะสีให้นะคะ รับหนึ่งโลสองโลสามโล วงเล็บว่าไปทางหรือไม่ไปทางโอนอย่างเงี้ย ส่วนมากถ้าถ้าติดต่อไม่ได้จะลงไปทางก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ลงที่อยู่ไว้ ลงที่อยู่ไว้ก็ได้ หรือจะเข้าไปหน้าเพจก็ได้เอาที่สะดวกลูกค้า บางทีก็ไม่ได้เข้าไปดู ดูหน้าช่อง YouTube อะ บางทีก็ไม่ได้เข้าไปตรงนั้นนะคะ เสียงแก๊กก็แก๊ก นี่ค่ะ เก็บความสวยงาม ไม่ให้มีแบบ ตำหนิก็คือ สวยๆ ร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ทำชุดหรืออะไรก็ได้หมด เราจะย้ำเสมอว่าถ้าลูกค้าสั่ง สั่งหน้านี้ไม่ได้เราก็ให้ไปเข้าไปที่ หน้าเพจ หน้าเพจนะคะ ร้านตะกี้ผ้ายืดชั่งกิโล เข้าคุยห้องแชทเลยสะดวก จิ้มห้องแชทได้ แต่บางทีช่อง YouTube เราไม่กล้าวางลิงก์นะคะ กลัวผิดกฎเขา กลัวผิดกฎเขา กลัวผิดกฎชุมชน นี่ค่ะ เสือดาวใหญ่มาก ดูดิ มีแต่อย่างใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ สั่งไปคุ้มแน่นอน ตัดชุดได้เลย สั่งไปนี่คือทำงานได้เลยค่ะ สวย แล้วก็จะคะไปให้นะคะ ก็คือมีห้าสีแล้วก็ถ้าถ้าลูกค้าใช้ โลนึงอย่างเงี้ยมันก็จะได้ไปประมาณสองสีโลกว่า สองสามโลแล้วก็จะคะชิ้นชิ้นกลางๆให้ไป ให้ทุกสี เสือสีเหลือง เสือชีต้า ใหญ่มาก นี่ค่ะ ทำชุดได้นะเนี่ย สวยมากเลยเป็นผ้าไปม้วนออกจากโรงงานค่ะ เนี่ย มีแต่ยังสวยเลย ใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจได้นะคะ พิมพ์คำว่าสนใจได้นะ ก็จะเก็บงานไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆขาย ค่อยๆโพสต์ค่อยๆถ่ายรูป ว่าผ้าเยอะจัด ผ้าเยอะมาก เนี่ยเสื้อ สวยนะคะ เก็บไว้ก่อน เรียงเรียงไว้ก่อนแล้วค่อย เอามามัดทีเดียว แพ็คแพ็คเช็คไว้ก่อนแล้วค่อยมา ค่อยๆเก็บงานถ้าซื้อมากองกองก็ มันก็ซื้อมากองกอง ค่อยๆเก็บไป ทำไปขายไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ตัดเสื้อคอกระเช้าคนแก่ได้นะ แบบเนี้ยอย่างเงี้ย นี่ตัดกางเกงก็ได้นะคะ แบบอืมมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ชอบชอบชอบผ้ามันเป็นอาชีพเราด้วยเนาะ เราก็ชอบเราชอบอย่างนี้ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นผ้าสวยๆอ่ะ เนี่ย เสือสีครีม เสือดาว สีครีม อันนี้ก็สวย ช่างกิโลเหมือนกันค่ะตอนนี้ แล้วก็จะมา นี่ ก็มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยดูดิ มันจะยืดมันจะออกนิ่มๆผิวๆอ่ะ ก็คือถ้าโรงงานเนี่ยนะถ้าคือออก ออกก็จะออกเป็นเป็นเป็นกระแสค่ะตัวไหนเป็นกระแสมันจะออก เป็นช่วงกระแสของตัวไหนตัวนั้นก็ออกมา เป็นเสือก็ ออกมาเป็นเสือกระแสเสือก็เสือ กระแสช้างก็ช้างกระแสหมูเด้งก็หมูเด้ง อ่าระวังแตกก็ก็มีก็หมดแล้วแต่ แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ระวังแตก ว่าผ้ามันออกมาไม่เยอะแต่ช้างนี่คือมันใส่ได้ตลอด ก็คือได้ตลอดนะช้างอ่ะช้างอ่ะมันจะได้ตลอดแต่ระวังแตกมันจะเป็นกระแสค่ะ กระแสมาแป๊บๆแล้วก็ไปอยู่ไม่นาน จะบอกว่าได้ ได้ดีแต่คนขายผ้า แต่คนที่เขาเย็บแล้วขายอย่างเงี้ย มันกว่าจะออกนะคะ ตลาดล่างนะ ออกช้านะคะ ตลาดล่างจะออกช้า ก็เข้าใจเลยพ่อค้าแม่ค้าเราก็ผ่านจุดนี้มาก่อนว่ามันยากขนาดไหน อืม อยากได้อยากมีก็ต้องดิ้นต้องรนไปละค่ะ สู้ชีวิตเนาะ สีชมพูก็สวยนะคะ ตอนนี้โห ดูดิ ทำเป็นชุดเสือได้เลยนะเนี่ย ลูกค้าก็สั่งไปทำกระโปรง กระโปรงอ่ะ กระโปรงที่เขาขายตัวละสองร้อยกันนะคะ ขายตัวละสองร้อยกัน อืม ยกใหญ่สี่เมตรเลยตัวเนี้ย ดูดิ มีแต่ใหญ่ๆก็คือส่วนมากมีลูกค้าใหม่เข้ามาแวะเวียน ก็เอาประมาณสามโลห้าโล ลูกค้าใหม่นะ ลูกค้าเก่าก็สิบโลห้าโลแล้วแต่ช่วงจังหวะที่ผ้าของเขาขาดนะคะ ขาดตัวไหนก็เติมตัวนั้น เขาก็จะวนวนวนไปมีตัวนี้เอาตัวนี้นะ จะถามก่อนว่ามีตัวนี้ไหม ตัวนี้เพิ่มมาหรือยัง สลับสลับกันไปค่ะ วนๆกันไป มีแถวชลบุรีเนี่ยชลบุรีก็มีบางละมุงค่ะ บางละมุง ต่างจังหวัดก็ อุดร ชัยภูมิ ขอนแก่นก็มีหมดอะค่ะ ที่เขาเย็บเย็บผ้าอยู่ เย็บเป็นอาชีพอะก็คือขายตามหมู่บ้านอย่างนี้เนาะ แรกก็สั่งไปที่ห้าโลสิบโล สำหรับใครที่มีทุนหน่อยก็สั่งไปเยอะหน่อย สั่งไปเยอะหน่อยสิบโลยี่สิบโลเงี้ย แต่สั่งนี่มันก็ได้เยอะนะคะ ได้กระสอบหนึ่งอะสามสิบโลเนี่ย เจ้านี้อีกอีกเจ้าอีกเจ้าที่ว่าอยู่ชัยภูมิเขาสั่งเยอะเหมือนกัน สั่งที่สามสิบโลยี่สิบโลรุ่นนี้แหละค่ะร้อยเจ็ดสิบบาทรุ่นนี้เลย เขาไปขายตามต่างจังหวัด เขาบอกว่า แนวเนี้ย ขายดีแต่มันตามต่างจังหวัดนะหรือเรียกว่านอกเนาะ ต่างจังหวัดก็ได้ เขาเล่นแนวกางเกงอยู่แล้วค่ะ แต่จะเปลี่ยนไปเรื่อยแกก็จะเอาแบบ ตัวที่เราออกมาใหม่เรื่อยๆมันมันจะเปลี่ยนสลับสลับไปเรื่อยๆค่ะ ลายแบบกระแสโรงงานตัวไหนมาก็ก็แวะมาถามว่า ตัวนี้มีไหมตัวนั้นมีไหมเราก็แนะนำไปบอกว่าเออช่วงนี้จะเป็นตัวนี้นะกระแสอยู่จะออกดีมากเงี้ยค่ะ หมูเด้งลูกค้าคนนี้ก็มาถามเหมือนกัน หมูเด้งดังได้แป๊บเดียวค่ะออกมารอบเดียวหายเลย กระแสแป๊บเดียว กระแสหมูเด้งแป๊บเดียว จะเป็นกระแสกระแส แต่ช้างเนี่ยเนี่ยลายช้างเนี่ย จะได้ตลอดจะใส่ได้ตลอด มันเป็นช้างมันเป็นลายคู่ไทยเนาะ ได้ตลอด ออกมาตลอดออกมาเรื่อยๆ ประมาณนี้ก็ใหญ่นะคะ ชิ้นมันเป็นผ้าไปม้วนไม่ได้แบบว่าเล็กอะไรน่าเกลียดมาก ก็คือใหญ่นะนี่ดูดิสั่งไปคุ้มมากเลยร้อยเจ็ดสิบบาทดูดิ หน้าผ้าหกสิบนะ สั่ง สั่งมีปลายทางนะคะ เนี่ย สั่งมีปลายทาง สวยๆเลยค่ะ นี่ พับงานก่อน ไปทางไหน นี่ค่ะโอเคสำหรับใครที่แบบว่าสนใจเอาไปทำ ขายก็มี ก็สอบถามได้เข้าไปที่หน้าเพจร้านตั๊กกี้ผ้ายืดนะคะเดี๋ยวบางทีอาจจะปักหมุดไว้ให้ตรง ตรงลิงก์ก็ก็ไม่กล้ากลัวมันผิดกฎชุมชนเขา กลัวมันปิดปิดช่องทางเราอะ เราก็ไม่ได้เก่งอะไรอะเดี๋ยวจะลองวางลิงก์ดูนะคะเผื่อได้ ก็จิ้มเข้าไปหน้าที่หน้าเพจก็ได้ใครสนใจไล่ไล่ดูข้อความนิดนึง ใครสนใจโอเคสำหรับคลิปนี้ ปิดไปด้วยลายดอกไม้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมใครสนใจเข้าไปที่ หน้าเพจร้านตั๊กกี้ผ้ายืดชั่งกิโลได้นะคะ จิ้มเข้าไปเลย search เข้าไปในเพจนั่นแหละค่ะ คลิปจิ้มคำว่าค้นหาจะเป็นรูปแว่นอยู่รูปแว่นตรงข้างบนน่ะบนขวามือ บนขวามือของหน้าจอเราอะ เข้าไปจิ้มดูได้ เพราะว่าพูดพูดทั้งคลิปแล้วว่าต้องเออถ้าสนใจเข้าไปดูที่หน้าเพจได้ <laughs> ย้ำหน้าเพจร้านตั๊กกี้ผ้ายืดชั่งกิโลใครสนใจเข้าไปได้จิ้มลิงก์เข้าไปคุยได้เลยค่ะแม่ค้าใจดี โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมค่ะนี่ก็จะไป พับต่อเยอะอยู่ก็พับได้ประมาณนี้ อันนี้ก็สิบสี่ สิบห้านาทีและสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าก็จะพาดูผ้าสวยๆอีกค่ะบ๊ายบาย